สวัสดีครับ วันนี้ผมเทปูนที่จะวางตู้นะครับ นี่ก็กำลังตัดต้นไม้นะครับ เคลียร์หน้างานนะครับ นี่ก็เจ้าของบ้านก็ช่วยเคลียร์ด้วยนะครับ
Wow.
ก็ต้องเคลียร์พวกหินแม่น้ำนี่ต้องขุดออกนะครับ แล้วก็หินตกแต่งสวนก็ต้องเคลียร์ออกนะครับ อันนี้ก็เราก็ตัดต้นไม้นะครับ ถ้าที่ตัดได้ก็ตัดออก นี่ก็กำลังตัดอยู่นะครับ พอตัดเสร็จผมก็ไปวางแบบเลยครับ เข้าแบบดึงระดับเสร็จแล้วก็เข้าแบบเลยนะครับกำลังเคลียร์ นี่ก็ผสมปูนนะครับ ผสมปูนนะครับ เพื่อที่จะเทนะครับ เจ้าของบ้านก็เขาก็ขุดลักไม้เขาก็ทำกันเองนะครับ นี่ผมก็จะเทปูนแล้วนะครับ ผมก็ขุดลงไปทั้งหมดก็ประมาณสักสามสิบเซนนะครับ กว้างสามสิบคูณสามเซนนะครับ โอเค พอผสมปูนเสร็จแล้วก็เทเลยนะครับ เจ้าของบ้านก็ตัดต้นไม้ทั้งวันเหมือนกันครับ ผมก็เทปูนไปนะครับ เอาละพอเทเสร็จ เจ้าของบ้านก็ตัดต้นไม้เสร็จ เรียบร้อย ผมก็เลยปูนก็กำลังมันมัดกำลังจะแห้งแล้วนะครับ ผมก็เลยไล่แต่งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้จบแล้วนะครับ อันนี้ก่อนทำ อันนี้หลังทำนะครับ